ดอกปีบค่ะ อ่าเป็นสมุนไพรของโบราณนะคะ สมุนไพรโบราณ ก็ฟังฟังไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามนะคะ ทุกคน ดอกปีบสวยงามและกลิ่นหอมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ ทำไมมาส่องตรงนี้ใช่ไหมสองต้นดอกปีบนะคะ ทุกคนดอกปีบคือกาสะลองนะคะ ที่นี่เขาที่บ้านครูพัดภาคเหนือเขาจะเรียกกาสะลองนะคะ ทุกคน แล้วก็ดอกปีบหรือกาสะลองเนี่ย ดอกเขามีประโยชน์มากเลยนะ แต่ต้นหรือใบนี่ยังไม่ได้ศึกษานะคะ แต่ศึกษาแค่คือมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ดอกปีบคือดอกกาสะลองนี่นะคะ คนที่เป็นเอ่อ เป็นโรคอะไร โรคจมูก ริดสีดวงจมูกที่เราชอบเจ็บจมูกนะ เอามาตากแห้งนะคะ เอาดอกมาตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็มวนสูบแบบสูบบุหรี่ใช้ใช้ใช้ตองกล้วยนะคะ ใช้ตองกล้วย ตองกล้วยใบตองกล้วยเขาเรียกว่าต้นกล้วยอะไร กล้วย กล้วยอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ตองกล้วยนี่แหละกล้วยอะไรก็คงจะได้แหละ คือเอาใบตองนะคะ เอาใบตองแห้งของกล้วย แล้วก็มามวนสูบ สูบก็ให้มัน ให้ควันมันเข้าจมูกนะคะ ให้ควันมันเข้าจมูก แต่ไม่ต้องให้ถึงปอดก็ได้นะคะ เพราะว่าคือดอกปีบเนี่ยมันจะเป็นจะแก้อักเสบพวกริดสีดวงจมูกนะคะ ทุกคนเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เมื่อก่อนครูพัดเป็นบ่อยๆนะคะ เจ็บจมูกเวลาจมูกเราจะแห้งแล้วก็เข้าหน้าหนาวอย่างเงี้ย หรือเจออากาศที่เป็นฝุ่นละอองที่ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละ เราจะเจ็บจมูกใช่ไหม ถ้าเราเจ็บจมูกเราก็จะเอากาสะลองนี่แหละ เอาไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วมวนสูบ หายนะทุกคน ลองไม่เชื่อก็ลองดู หาย คือไม่ใช่ว่าหายอะไร หายเจ็บจมูกนี่แหละ หาย คือไม่ได้ไม่ได้ทำบ่อยๆนะ แค่ครั้งเดียวแค่นั้นเอง เราก็ทำแค่นั้นครั้งเดียวสองครั้งแค่นั้นแหละ เราไม่จำเป็นต้องทำบ่อยๆ เพราะว่าการที่ เป็นสมุนไพรเนี่ย คือถ้าดีก็คือดีอะเวลารักษาได้ว่าเราบอกว่าหาย คือคนที่สูบครั้งเดียวเนี่ยรู้สึกจะเบาแล้วก็หายเลย แล้วก็ถ้าสมมติมันหายเบาไปเราก็สูบอีกสักสองครั้งก็พอนะคะ ไม่ใช่ว่าสูบจนหมดมวนไม่ใช่นะ สูบแค่สูบสูดเอาควันเข้าไป ในจมูกเราสักสองสามครั้งก็พอนะคะ ต่อครั้งนะคะ ต่อครั้งเขาเป็นสมุนไพรพื้นบ้านแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละนะคะ ดอกดอกปีบเขาเรียกกาสะลองเนาะนึกขึ้นได้ไม่ใช่อะไรหรอกครูพัดเก็บเมื่อกี้ครูพัดเก็บกาสะลองมา เก็บแล้วจะเอาไปตากแห้งนี่แหละเก็บไว้ครูพัดมาทีไรนะคะ มาทีไรก็จะเก็บไปตากแห้งไว้นะคะ เก็บไปตากแห้งไว้เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรแล้วก็ เวลาเราเจ็บจมูกเวลาจมูกเราแห้งเข้าหน้าหนาวอะไรแบบนี้เราก็ใช้ได้นะคะทุกคนใช้ได้ก็ฝากไว้เป็นเป็นสมุนไพรให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะเพราะว่า สิ่งไหนก็ตามที่เราเห็นว่าดีเราก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะเพื่อนๆได้รู้แบ่งปันกันนะคะทุกคนแบ่งปัน ของอย่างนี้ถ้าเราไม่สืบสานไม่เป็นคนที่ สืบต่อไปข้างหน้ามันก็จะหมดไปแล้วก็จะไม่มีใครรู้สมุนไพรต่างๆนะคะ ก็ก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นเป็นเป็นของแพทย์แผนไทยนะคะทุกคนแพทย์แผนโบราณนี่แหละนะคะ พอดีเมื่อกี้เจอดอกปีบก็เลยไปตากแห้งไว้ครูพัฒจะทำบ่อยๆนะคือถ้าจะให้ดีจริงถ้าจะให้ดีคือเรามีแค่ดอกปีบก็ได้แล้ว แค่ดอกปีบก็ได้แล้วนะทุกคนแต่ถ้าจะให้ดีก็ใบบัวนะคะใบบัวตากแห้ง แล้วก็มีผีเสื้อน้อยดอกผีเสื้อน้อย ตากแห้ง ใบบัวดอก ดอกใบมีใบบัวดอกผีเสื้อ น้อย ตากแห้งแล้วมาผสมกันมวนสูบนั่นก็ดีก็ดียิ่งขึ้นแต่ว่าไม่มีจริงๆแค่ดอกปีบก็ได้แล้วนะคะทุกคนได้แล้วไม่ต้องอะไรมากมายนะคะทุกคนก็ ครูพัดแค่ <laughs> เห็นต้นดอกปีบแล้วมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้นะคะทุกคนก็รู้ไว้ใช่ว่าแบกบ่าแบกใส่บ่าแบกหามเขาบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเรารู้ไว้เผื่อว่ามีคนใกล้ชิดมีคนใกล้ตัวหรือเราตัวของเราเองเป็นเราจะได้รู้ว่าเออเราควรจะรักษายังไงพื้นฐานนะคะพื้นฐานไม่ใช่แต่เราจะใช้แต่เฉพาะของ เอ่อ ยาแผนปัจจุบันเนาะยาแผนปัจจุบันเสมอไปบางทีแผนปัจจุบันมันก็ทำลายตัวเราได้ใช้ยาเยอะๆมันก็จะเกิดอีกโรคหนึ่งตามมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นแพทย์แผนโบราณเป็นยาโบราณอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรตามมาหรอกมันเป็นสมุนไพรนะคะก็เหมือนผักผักอะไรก็ช่างที่มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเราก็กินเป็นปกติกินแบบกินเป็นอาหารอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีโทษนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ ทุกยอดซับยอดไลค์ยอดวิวนะคะขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยขอบคุณ fc.Tp ทั่วโลกนะคะทุกคนก็ขอบคุณมากๆก็ ขอฝากนิดนึงนะคะฝากนิดนึงช่วยเดี๋ยวตอนนี้ป้าแตนกับป้าแตนลุงช่างและป้าสวนผักก็ไป ไปงานกฐินวัดน้ำอูนจังหวัดน่านนะคะครูพัฒน์ไม่มีโอกาสได้เจอนะคะไม่มีโอกาสได้เจอเพราะว่า ไม่มีใครไปส่งด้วย แล้วก็ติดธุระที่จะมาหาพี่สาวที่อุตรดิตถ์คือเรามีธุระนะ มีธุระก็จะไม่บอกว่าเรามีธุระอะไรนะคะ ก็เรามีธุระก็เลยไม่ได้ไปเจอที่นั่น แต่ตั้งใจไว้ว่าปีนี้จะไปเที่ยวที่ งานฉลององค์ปู่นะ ถ้าไม่ติดขัดเรื่องเจ็บป่วยก็คงจะได้ไป คือคนเราอุปสรรคของเราที่เราจะไม่ได้ไปไหนก็คือไม่สบายป่วยแค่นั้นเอง อย่างอื่นไม่มีอุปสรรคนะคะ ก็ขอฝากทุกท่านนะคะ ฝากเป็นกำลังใจไปชมคลิปของ ลุงช่างและป้าสวนผักนะกำลังไปที่ ไปที่อำเภอนาหมื่นนะคะอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะคะ ไปบ้านน้ำอูนไปงานกฐินวัดน้ำอูนนะคะ ก็ฝากไปชมคลิปด้วยสนุกนะคะเขาสนุกกันใหญ่ขึ้นโป๊ะเรือก็สนุกนะคะ ก็ครูพัฒชมแล้วนะคะ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจลุงช่างป้าสวนผักเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปชมคลิปโดยที่ไม่ข้ามโฆษณา แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งก็สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ก็ทุกๆอย่างถ้าอยากอยากทราบว่ามีโปรอะไรบ้างนะคะ มีสบู่ มีกาแฟ มีโกโก้นะคะ มีครีม มีเจลล้างหน้า มี ทุกๆอย่างนะคะ ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้าไปที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ทาง ไลน์ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะทุกคน ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ